ร้องไห้หนังสือมอเตอร์ตรงที่สุดมอเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเลยเออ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 โอเคยกนิดนึงยกให้รู้ว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออพี่เอาพี่เอาเออเออ
โอเค
ร้องไห้หนังสือ ร้องไห้หนังสือมอเตอร์ตรงที่สุดมอเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเลยเออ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 โอเคยกนิดนึงยกให้รู้ว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออพี่เอาพี่เอาเออเออ
โอเค
ร้องไห้หนังสือ ร้องไห้หนังสือมอเตอร์ตรงที่สุดมอเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเลยเออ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 โอเคยกนิดนึงยกให้รู้ว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออพี่เอาพี่เอาเออเออ
โอเค
ร้องไห้หนังสือ ร้องไห้หนังสือมอเตอร์ตรงที่สุดมอเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเลยเออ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 โอเคยกนิดนึงยกให้รู้ว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออพี่เอาพี่เอาเออเออ
โอเค
ร้องไห้หนังสือ ร้องไห้หนังสือมอเตอร์ตรงที่สุดมอเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเลยเออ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 โอเคยกนิดนึงยกให้รู้ว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออ ไม่เอาไม่เอา
โอเค
ร้องไห้หนังสือ ร้องไห้หนังสือโปสเตอร์ซูมที่โปสเตอร์ร้องไห้ร้องไห้แล้วถือ แล้วก็ร้องไห้แล้วเออยกอะทำหน้าทำหน้าเหมือนเพชรซ่า แต่ร้องไห้เสียใจเสียใจเออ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 โอเคยกยกนิดนึงยกให้ดูว่า โอเค โอเคโอเคพี่เอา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 ชี้ชี้ชี้เอออยากกินอยากกินเออ
อะไรครับนี่คืออยากทานโอ้คุณป้าอยากทานครับ คุณป้าอยากทานมากๆเลย คนเกิดมาไม่เคยกินนะครับ
อย่ามัวแต่กินเยอะ มันอย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่า
เออเอาไม่เอาไม่เอาเอาเออเออเออ
โอเค
ร้องไห้หนังสือ